สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาล้างหน้าด้วยสบู่ใช้ดีให้ดูกันนะคะ หน้าตาสบู่ใช้ดีเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นแพ็กเกจรุ่นเก่านะคะ ก็คือไม่ได้เป็นคำว่าใช้ดีไม่ได้เป็นสีทองนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจปัจจุบันล่าสุด ตรงนี้จะมีความพรีเมียมขึ้นมาก็คือ มีความเป็นสีทองมาก มีเลขที่แจ้งจดเรียบร้อยเนาะ ตรงนี้ ก็เอ่อเปิดออกมานะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นก้อนสีเหลือง ปุ๊บ นี่นะ กล่องเขาดีนะ แข็งแรงมาก เอาไปใช้งานอื่นได้ต่อ ก็อันนี้คือเนื้อสบู่ที่ตุ๊กเคยใช้อยู่ก็คือสถิติตัวเองนะ ก้อนนี้ก้อนเดียวอะ่ะ ใช้คนเดียวใช้ได้ประมาณสิบเดือน ตุ๊กใช้สบู่นี้มาตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จนตอนนี้ยังไม่ได้นอกใจเลยนะคะ ก็ถึงกล้าการันตีเพราะว่ารูขุมขนกระชับขึ้น ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น เพราะเขาเลย แล้วก็ทาแป้งเรียบเนียนขึ้น ไม่ต้องมาสะดุดกับหลุม คือปัญหาเรื่องหลุมเนี่ยน้อยลงมากแล้วนะคะ ส่วนที่ตุ๊กใช้งานจริงๆอยู่ก็คือนี่เป็นอย่างนี้ ตัดแบ่งมานะคะ ก็เอามาใส่เป็นถ้วยแล้วก็เจาะรูเอาเอง นี่อันนี้ใช้กันสองคนพี่น้องนะ ก็แบ่งมาก็ใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์ที่บ้านตุ๊กก็ใช้กันเกือบทั้งบ้าน ก็เริ่มจากล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ นี่เพิ่งออกกำลังกายมานะตอนเย็น ตุ๊กเคยเห็นบางคนเขารีวิวแล้วเขาแบบ หน้าเขายังแต่งหน้าอยู่เลยนะคะ แล้วก็ใช้สบู่ตัวนี้เป็นแบบ cleansing อ่ะ อืม ก็เข้าท่าอยู่เหมือนกัน เอาสบู่มาก็ให้ชุ่มน้ำสักนิดนึง ถูนะคะ ถูให้ขึ้นฟอง ในมือนะคะ ในฝ่ามือห้ามเอา ไม่ควรจะเอาสบู่ไปถูกับหน้าโดยตรงนะคะ นี่ก็จะได้ฟองขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เนื้อฟองละเอียด หอม ตรงนี้ก็สบู่ตัวนี้ก็จะช่วยลดการเกิดสิวอักเสบด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ทำจากสมุนไพรหลายชนิดนะคะ ก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสหน้าสว่างขึ้นเงาเลยนะคะ นี่ หน้าสว่างเลยอะก็ อันนี้ล้างไปหนึ่งรอบนะคะ ใช้มาก็ปีกว่าใกล้จะสองปีแล้ว ตั้งแต่ใช้วันแรกอะคือต้องการพิสูจน์ด้วยว่าของเขาดีจริงหรือเปล่า วันแรกที่ใช้งานเลยเนี่ย คือตุ๊กไม่ใช้ไม่ใช้ครีมบำรุงอะไรเลยนะ ใช้แค่สบู่อย่างเดียวเป็นเวลาหนึ่งเดือน ปรากฏว่าที่เห็นชัดเนี่ย ก็คือปกติตุ๊กจะมีหลุมรูขุมขนตรงเนี้ยคือกว้างนี่เห็นเห็นปะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดมาร์กหลักที่สำคัญเลยที่เห็นได้ชัดที่สุดของตัวเองนะคะสังเกตทุกวันก็ตอนนี้จนแบบมันตื้นขึ้นมากแล้วอะแล้วก็เริ่มมันผิวมันก็เริ่มเริ่มที่จะสมานกัน แต่ว่าก็ยังไม่ได้เรียบเนียนสนิทนะคะ ต้องใช้เวลาเพราะว่าหน้าเราก็บีบสิวมาตั้งแต่อายุสิบแปดอะบีบเยอะเกินไปมันก็รูขุมขนก็กว้าง จนในที่สุดก็ตัดสินใจอะลองดูเพราะว่าช่วงนั้นต้องการสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดให้กับผิวหน้าเรา คือแรกเริ่มเลยก็เริ่มเริ่มจากการกินนะคะ เริ่มกินให้ถูกสุขลักษณะมากขึ้น กินของดีมีประโยชน์ แต่ว่ามันก็ไม่พอก็ต้องเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ต้องบำรุงผิวด้วย เพราะฉะนั้นสบู่ใช้ดีก็ตอบโจทย์มากที่สุด เวลากลับบ้านเนี่ยก็คือญาติก็มักจะถามว่าใช้อะไรมาทำไมหน้าดูแบบดูเรียบเนียนขึ้นมากเลย แล้วก็ไปทำหน้าที่ไหนมาบอกไม่ได้ทำใช้แค่สบู่อย่างเดียวนะคะ ถ้ายังไงติดต่อมาได้นะคะ ร้าน Fabulous Fox นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก สาม หก ห้า แปด ห้า ค่ะ แม่ค้าชื่อตุ๊กตานะคะ ถ้ายังไงติดต่อกันมาได้ ขอบคุณนะคะ